นี่อยู่ข้างหลัง เฮ้ยเพลงเศร้าดี เฮ้ยทำไมพี่ต้องใส่แว่นไม่ใช่
เล่นดนตรีเก่งนะ
ไม่ใช่ไม่เต้น อุ้ย
ของปลอม
โกรธ
น่ากลัวมาก
มันเมาอ่ะ
ของจริง
เอามาใกล้ๆมาใกล้
ต่อให้ทำทุกสิ่ง ทุ่มเทเท่าไร
inner ออกตะไม่สัมผัสไม่ใช่แผ่น
ความจริงก็รู้ อยู่ ว่าใจของ
คือ inner มันชัดอะ
เฮ้ยจะเป็นลมอ่ะไม่กล้าดูตัวเองอ่ะเขินนะ
ปล่อยยังปล่อยยัง
เธอดูเลยเรา
เดียวตรงนี้ ตลอดมา
อุ้ย จังหวะนี้อ่ะ
เขิน นี่ take เดียวป้าที่อัดเนาะไม่ได้มี take อื่นเลย
take เดียว
คือเรา professional เนาะ
ใช่
ใจของเขา
เฝ้าแต่หา
ให้นี่ร้องเหอะ
ไม่อยากเศร้ามันเศร้าอ่ะ
ปัญญา หมดกำลังเหนื่อยล้าทั้งจิตใจ
กลัวคนดูแล้วเขาดิ่งอ่ะ
ว่าเขา
มันเศร้ามากไง
จริงอะดิ นี่เช็คช็อตไหม
คอนเสิร์ต
มารายว่ามาราย
Soloist
มึงเพลงเศร้านะเอาจริง
ฉันก็รู้ว่าเขา
นี่
มองใครอ่ะ
สื่อสารอ่ะ
สื่อสาร
สื่อสาร พิมพ์ก่อน
ไม่ว่ารักเท่าไร
มองจิน
ตอนที่ร้องมองใคร
มองอะไร
มองครูมองคนข้างหน้าแล้วคิดว่าเป็นครู
คนข้างหน้าโอ้ย
โอ้ inner
เพราะว่าเรา
ฉันมองหน้าพี่บอย เรื่องจริง
อะไรคิดว่าอะไร มาแล้ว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 เพลงนี้เลิศเนาะ
อันนี้แหละ
ดูคอดิ
นี่
เอ็นขึ้นคอแล้วอ่ะ
นี่กล้ามเนื้อ
โอ้โห
นี่มีการถอดไหล่ให้มันดูแบบ
สงสารตัวเล็กเหรอแต่ยังไหล่กว้างอยู่
นี่ ต่อยกันก่อน อะไร
โต react อะไรเดี๋ยว react
อันนี้คือแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เฮ้ยจะ peak แล้วจะ peak แล้ว
มา
อยากฟังท่อน กำลังจะตาย ของปลอมอย่างฉันต้อง
จะฟังอันนี้
ก็กูร้อง โอ้ยเศร้าอ่ะอยากเป็นของจริงอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครเศร้าเลยพี่พูดอยู่แล้ว
พูดหน่อยมั้ง Good luck
ชอบ
เฮ้ยจองแล้วจองแล้ว
อุ้ยดีอ่ะดีอ่ะ
เขาไม่สมที่เธอได้ สมที่ขอปลอบยอมใจ
เป๊ะ ปัว ไม่เคยพลาดอ่ะ
อุ้ย
เลิศหูยาว
ยาวกว่าเดิมเพราะเขาอัดไงเลยต้องยาวกว่าเดิม อ่ะ น้ำตาจะไหล
เฮ้ยมีปริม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 ว้าว
คือคอหอมอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่